ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน นะครับก็วันนี้ขออนุญาต ถ่ายทอดเป็นวิดีโอนะครับในภาวะการที่ ทั้ง โรคระบาดรุมเร้า คนรวมถึงโรคระบาดรุมเร้าสัตว์นะครับโดยเฉพาะวัวนะครับในปัจจุบัน ก็คือโรคลัมปีสกินนะครับเป็นโรคติดต่อเป็นโดยไวรัสที่ทำให้ ติดต่อกัน ทางแมลงดูดเลือดต่างๆไม่ว่าจะเป็นยุงเหลือบริ้นต่างๆนะครับ ก็ ติดต่อกันมาเยอะครับระบาดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ แถวแถวอีสานใต้ นะไล่มาจนถึงในที่สุดก็มาถึงอุดรธานีและลามไปทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะหรืออาจจะไปแล้วหลายภาคก็ได้นะครับนะ ก็ เป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยก็เห็นเปิดดูในกลุ่ม ซื้อขายหรือว่าแลกเปลี่ยน วัวควายต่างๆก็เห็นแต่ลงรูปให้กันดู เสนอนั่นเสนอนี่ให้กันเดี๋ยวนี้มีแต่รูปวัวป่วยหรือไม่ก็เป็นการฝังหรือไม่ก็การแสดงความเสียใจกับการสูญเสียนะครับก็ ถึงนาทีนี้ก็ต้องดูแลตัวเองในแต่ละท่านหลังจากที่ราคาวัวนั้นพีคสุดๆแล้วนะก็มาถึงจุดที่ อันนี้ไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราคามันถึงจุดที่ เป็นน่าเป็นห่วงในเรื่องของการสูญเสียนะครับ ทีนี้ลัมปีสกินเนี่ย ในเมื่อมันเข้ามาไทยแล้วเนี่ย <coughs> มันไม่มี วัคซีนป้องกัน มีแต่เรายังไม่ได้นำเข้านะครับเป็น เมืองนอกใช้อยู่นะครับเป็นไวรัสที่มาจากทางแอฟริกานู่นแหละนะ ก็ เราก็จำเป็นต้องดูแลโดยการบริหารจัดการตัวเองป้องกันและก็ใครที่เป็นแล้วก็รักษาตามอาการนะครับหรือไม่ก็ หาคำปรึกษารับคำปรึกษาจาก คนที่เขารู้นะครับตัวกับผมเองก็ ศึกษามา นานพอสมควรตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว นะครับเพิ่ง ย้ำว่ามันเพิ่งมาระบาดหนักในเดือนนี้นะครับในเดือนที่แล้วกับเดือนนี้นะแต่ผมดูมานานแล้วนะ ทีนี้ ในเมื่อมันเป็นไวรัสที่แฝงมากับปรสิตอาการของมันก็คือก็จะ ทำให้ผิวหนัง เป็นตุ่มพองบวม นะครับ ผิวหนังเป็นตุ่มพองบวมแล้วก็มันจะจะบวมแล้วมันจะแตก แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือถ้าตัวไหนเป็นเนี่ยนะ ไวรัสตัวเนี้ยมันจะแทรกซึมเข้าไปในระบบน้ำเหลืองนะมันจะไปทำให้ข้อบวมข้ออักเสบ ทำให้คอบวมคออักเสบหรือจุดต่างๆยิ่งถ้าลงปอดแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูญเสียสูงมากนะครับสูงมากนะก็จำเป็นที่ต้องมีการป้องกัน และก็ รักษาตามอาการที่ถูกวิธี นะ คอกใกล้ๆกันเนี่ยก็เป็นนะครับเดี๋ยวนี้นะครับนะที่ถ่ายอยู่เนี่ยก็เป็นแต่ไม่บอกว่าของใครนะ คือ การป้องกันเบื้องต้นนะครับแล้วก็กำจัดตัดวงจรคือแมลงต่างๆไม่ให้มา สามารถเป็นพาหะนำเป็นพาหะนำพาเชื้อโรคหรือเชื้อไวรัสเนี่ยมาได้นะโดยการป้องกันแมลงโดย นะครับโดยโดยกางมุ้งนี่แหละครับ กางมุ้งนี่แหละถามว่ามันกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันก็ได้อยู่ประมาณสักแปดสิบเนาะเพราะว่าคอกเราเนี่ยไม่ได้เตรียมมาเป็นคอกมาตรฐานที่จะรองรับการป้องกันแมลงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็กันได้ประมาณหนึ่งก็ยังดีนะครับรวมถึง ก็ใช้เคมีภัณฑ์บางตัวช่วยนะครับอันนี้คือการป้องกันก่อนนะครับเคมีภัณฑ์บางตัวช่วยก็คือผมใช้เป็น อันนี้ไม่ได้โฆษณาอะไรให้เขานะครับแต่ใช้แล้วเห็นเขาใช้กันเยอะก็ซื้อมาใช้มันก็ดีนะ เป็นยี่ห้อไซพาด สองห้าศูนย์ตัวนี้นะครับ ผมใช้ขวดนี้ ขวดนี้ใช้สามครั้งแต่สามครั้งใช้ได้ประมาณ สิบแปดครั้งละสิบแปดลิตรนะครับหนึ่งในสามขวดนี้ ใช้ เอาง่ายๆนะ สองช้อนสองสองช้อนแกง ผมใช้อยู่ ครึ่งถังฉีดอ่ะอ่ะประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ อย่าลืมผสมสไลด์ลงไปด้วยทำไมต้องผสมสไลด์ เพราะว่า ทวนก่อนว่าตัวเนี้ยไซผาดตัวนี้นะครับมันไม่มีผลหรือมีผลกับตัววัวน้อยมากเราฉีดที่ตัววัวนะครับฉีดพ่นนะไม่ใช่ฉีดเข้าเข้าใต้ผิวหนังหรือว่ากล้ามเนื้อนะครับมีผลต่อตัวของวัวเนี่ยน้อยมากนะฉีดแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่า เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แมลงจะไม่มาจับมาเกาะที่ตัววัวแต่จะให้ได้ผลระยะเวลายาวนานก็คือต้องผสมสไลด์เข้าไปด้วยนะครับตีสไลด์ให้เป็นฟองข้างนอกแล้วก็ เอาผสมเข้าไปมันจะไปเกาะติดที่ผิวหนังที่ขนของวัวได้สามวันฉีดครั้งหนึ่งสามวัน นะครับฉีดครั้งหนึ่งได้สามวันนะแล้วก็ ในกรณีที่เราล้อมแบบเนี้ย โอเคครับผมล้อมไม่ดี มีช่องมีขาดมีอะไรประมาณนี้เห็นไหมฮะแต่ผมฉีดวัวเสร็จแล้วผมจะฉีดพื้นฉีดพื้นเสร็จแล้วผมจะฉีดคานฉีดเสาฉีดรั้วแล้วก็ฉีด ตรงมุ้ง นะครับเพื่อไม่ให้แมลงนั้นเข้ามาใกล้นะเข้าไปจะเห็นว่าแมลง น้อยมากครับ เข้าไปดูกัน แมลงน้อยมากนะ นะครับ โอ้ตอนนี้เหลือวัวอยู่สองตัวนะครับเป็นวัวสาว ตัวหนึ่งท้องนะ นะครับ แมลงน้อยมากนะ สังเกตว่าคอกก็จะแห้ง แมลงน้อยส่วนตรงที่มันยืนกินยืนอะไรอยู่ก็ ฉีดฉีดได้ครับเห็นไหมครับไม่มีแมลง อ่าไม่มีแมลงการสังเกตว่าวัวเราอยู่ดีไม่มีแมลงหรือว่าอะไรต่างๆนานาดูที่ไหนดูอันดับแรกดูที่หาง ว่าเขาปัด เขาไล่แมลงไหม นะ ดูที่ลักษณะว่าเขาเนี่ยอยู่สุขไหมนะครับมีอาการทุรนทุรายหรือว่าบ้านเราเรียกว่าหนหวยจากการที่โดนแมลงวันยุงหรือว่าเหลือบลิ้นอะไรต่างๆนั้น มารบกวนไหมซึ่งมันเป็นพาหะนะครับมันเป็นพาหะนะอันนี้แทบไม่มีนะครับเพราะว่าผมฉีดทั้งตัววัวนะครับเข้าไปที่วัวบนหลังท้องแล้วก็ตัวเนี่ยฉีดครั้งหนึ่งได้สามวันย้ำว่าได้สามวันนะ แล้วก็ฉีดข้างในด้วยฉีดที่มุ้งต่างๆเห็นไหมครับมันไม่ได้สนิทอะไรมากมายนะแต่มันจะช่วย ให้ตัวยานั้นเกาะเป็นเกาะป้องกันไม่ให้แมลงเข้ามาเกาะมารั้งมามุดมาอะไรได้นะครับเนี่ยขออนุญาตแพนกล้องแบบหมุนนะครับ นะครับ ไซพัสสองห้าศูนย์ครับอันดับแรกนะหรือไม่ก็มันมีสูตรสมุนไพรมีมีเยอะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นสะเดาสาบเสือหรือว่าตะไคร้หอมอะไรต่างๆที่มาต้มแล้วก็มาฉีดหรือน้ำส้มควันไม้ที่เขา ตอนนี้ขายดีนะน้ำส้มควันไม้นะแต่ผมผมลองใช้มาหมดแล้วผมว่าตัวนี้เอาเอาไว้ก่อนเอาเคมีไว้ก่อนช่วงนี้เอาให้รอดไว้ก่อนนะครับนะ วิธีป้องกันที่สองนะครับก็คือการบริหารจัดการในตัววัวและก็บริหารจัดการคอก ก็คือตัววัวนั้นเขาต้องสุขภาพแข็งแรงมาก่อน ครับของผมนั้นก็จะมีการบำรุงนะครับบำรุงและก็มีการ ให้ ให้สิ่งที่เขาต้องการนะเรื่องของเกลือแร่เรื่องของวิตามินอะไรต่างๆนะ นะครับไม่ให้ขาดอยู่แล้วนะก็สังเกตว่าก็จะมี ผมเชื่อว่าหลายๆข้อก็มีนะครับเกลือแร่ที่ให้เขาเลียเสริมนะครับวิตามิน เอ ดี สาม อี ต่างๆนะครับ ก็จะเห็นได้จากลักษณะวัวนั้นก็ไม่ได้ซูบผอมนะครับ ไม่ได้ซูบผอมอะไรนะก็ นี่เป็นวัวสาวนะครับส่วนทีนี้ท้องนะครับ ไม่ได้ซูบผอมอะไรนะครับก็ ดูลักษณะผิวพรรณเขามันนะครับมันวาว เม็ดสีเมลานินต่างๆเด่นชัด และดูสุขภาพดีก็แสดงว่าสุขภาพเขาดีเมื่อสุขภาพเขาดีนั้น การที่ภูมิต้านทานโรคเขา จะทำงานตามปกติหรือดีกว่าปกตินั้นก็มีสูงนะครับทำให้ เปอร์เซ็นต์ในการเจ็บป่วยจากโรคต่างๆนั้น มีน้อยหรือถ้ามีก็สามารถหายได้ไว หรือบางครั้งอาจเป็นและอาจไม่ต้องรักษาเลยก็ได้นะนี่การดูแลสุขภาพวัวมาก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับ ลำดับต่อไปก็เป็นการบริหารจัดการคอกนะ คอกอย่าให้ชื้นอย่าให้แฉะ นะครับอย่าให้เป็นเลนเป็นตมเป็นโคลนนะครับนะต้องเป็นผุยๆผงๆแห้งแบบนี้นะคอกที่นี่จะมีการหว่านปูนขาวสัปดาห์ละอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะปูนขาวฆ่าเชื้อโรคนะครับนะ จะกำจัดพวก ตรงพื้นที่เขาเหยียบถ้ามันเปียกมันแฉะมากแล้วก็ตักออกแล้วก็โรยปูนขาวนะครับเป็นการตัดวงจรของแมลงวันไปอีกทางหนึ่งนะครับนะ สามวันที่แล้วผมยังไม่ได้ล้อมมุ้งตรงนี้นะครับยังไม่ได้ล้อมนะผมแต่ข้อดีของการไม่ล้อมคือไก่มันเข้ามาตรงนี้ได้เมื่อไก่เข้ามาได้ รู้ไหมฮะไก่มันมาทำอะไรไก่มันมาเขี่ยมูลของวัวกระจัดกระจายแล้วกินไข่ของแมลงวันที่ไข่ลงไปในมูลของวัวเป็นการตัดวงจรของแมลงวันอีกทางหนึ่งแมลงวันที่คอกวัวจะเป็นแมลงวันดูดเลือดนะครับนะนะฮะอันนี้ไม่มีไก่มันก็เลยไม่มีเขี่ยแต่ตัวนี้ไม่มีแมลงวันละไม่มีแมลงละนะครับนะ ก็ ปูนขาวอย่าให้ขาดโรยทั้งบริเวณในคอกและก็ บริเวณรอบนอกของคอกด้วยนอกจากจะป้องกันตัดวงจรพวกแมลงพวกยุงพวกอะไรต่างๆแล้วยังป้องกันเรื่องของตะขาบป้องกันเรื่องของ สัตว์มีพิษต่างๆได้ซึ่งมันไม่ชอบปูนขาวนะครับ สังเกตว่าหางเขาไม่ปัดไม่แกว่งไม่ไล่แมลงนะครับแสดงว่าเขาสุขภาพเขาดีนะฮะแสดงว่าแมลงเขา ไม่ไม่มีแมลงมาทำมาเป็นพาหะอะไรให้เขานะครับ ก่อน ก่อนที่ผมจะถ่ายวิดีโอเนี้ยสามวันผมล้อมมุ้งใช่ไหมครับนะ คอกข้างๆเป็นโรคลัมปีสกินเนี่ยหนึ่งตัวแบบชัดเจนเลยมาเดือนหนึ่งแล้วนะแต่ วัวผม ไม่ได้ล้อม มุ้งนะครับก็เลี้ยงในคอกแบบเนี้ย เลี้ยงในคอกแบบเนี้ย นะครับซึ่งวัวของเพื่อนบ้านที่เป็นโรคก็มากินหญ้าอยู่แถวเนี้ยนะก็แน่นอนครับก็มีแมลง จับจากตัวที่เป็นโรคแล้วก็มาจับวัวเราหรือมาดูดเลือดวัวเราแต่วัวเราไม่ได้ติดโรคไม่ได้แสดงอาการ ผมถึง ค่อนข้างมั่นใจแหละครับว่าการที่วัวสุขภาพแข็งแรงนั้นมันจะทำให้เขาต้านทานโรคไม่ว่าจะเป็นลัมปีสกินไม่ว่าจะเป็นไข้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นปากเท้าเปื่อยได้ดีนะการบริหารจัดการคอกที่ดี ที่นี่ไม่เคยมีวัวเป็นโรคปากเท้าเปื่อยไม่เคย มีวัวเป็นโรคคอตีบอะไรต่างๆนานานะครับนะ นี่ก็คือ นะครับ หลอมมุ้งนะครับนะส่วนตามพื้นตามบริเวณต่างๆเนี่ยนะครับก็อย่าให้แฉะนะถ้ามีเศษหญ้าเศษฟางเศษใบไม้หรือว่าเศษที่เหลือจากวัวกินก็จัดการ เผา โดยเฉพาะเผาตอนเย็นนะครับมันควันมันจะช่วยไล่แมลงไปอีก ระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็เตรียมเผานะครับกองเอาไว้นะรางน้ำรางอาหาร ตากแดดทุกวันหรือทุกเมื่อเมื่อมีโอกาสนะครับตากแดดทุกครั้งน้ำเปลี่ยนทุกสามวันครั้งหนึ่งเป็นอย่างมากที่สุดถ้าเปลี่ยนได้ทุกวันจะดีแต่ก็คงบางครั้งก็คงไม่มีเวลานะครับนี่ก็คือการป้องกันเบื้องต้นอ๋อลืมไปก็คืออีกส่วนหนึ่งก็คือหลอดไฟไล่ยุงนะครับก็จะมีหลอดไฟไล่ยุง ติดตั้งด้วยกันสามหลอดครับที่นี่นะก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งช่วยได้ไม่เยอะแต่แต่มันต้องช่วยได้แหละนะอย่างน้อยๆก็ทำทุกวิถีทางให้ดีที่สุดในการป้องกันนะครับ ทีนี้มาดู ต่อไปเป็น ถ้าป้องกันแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าบางคอกบางที่ก็บอกว่าโอ้ป้องกันเต็มที่แล้วเอาไม่อยู่เป็นจนได้ มุ้งก็ล้อมอย่างดีเลยนะ ล็อกดาวน์เต็มที่แล้วก็เอาไม่อยู่ นะเมื่อเป็นแล้วทำยังไงนะก่อนอื่น ช่วงนี้จะต้องสังเกตวัวตัวเองนะครับสังเกตทุกเช้า ว่าเขาแสดงอาการเบื้องต้นที่จะเป็นไหมอย่าลืมว่าลัมปีสกินเนี่ยถ้าเป็นแล้วรีบรักษา หายไวมาก นะครับง่ายมากนะครับแต่ถ้าปล่อยให้เป็นเป็นตุ่ม คือมันจะลามเร็วมากนะครับข้ามคืนเนี่ยคนละเรื่องเลยนะถ้าเป็นมาก ถ้าเป็นมากเป็นเยอะรักษายากตุ่มขึ้นตรงไหนต้องรอให้มันแตกผุพองแตกออกก่อนรักษาหลายวิธีทั้งรักษาภายในอาการภายในและรักษาภายนอกยิ่งอย่างที่ผมนำเรียนทุกท่านว่า ถ้ามันลงข้อและโดยเฉพาะลงปอดหรือว่ามีไข้สูงแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะ สูญเสียเยอะมากนะครับทีนี้มาดูถ้าเป็นแล้วทำอย่างไร ถ้าเป็นแล้วทำอย่างไรเหล่านี้คือยาสามัญประจำคอกที่คนเลี้ยงวัวต้องมีนะครับต้องมีก่อนอื่นเลยนอกจากจะป้องกันด้วยไซผัดไม่ให้แมลงมาเกาะแล้วผมยังถ่ายพยาธิภายนอกเขาทุกๆสองเดือนหรือสามเดือนด้วยยาราดหลัง นะครับยี่ห้อนี้ นะครับราดที่หลังของเขาหนึ่งตัวต่อหนึ่งขวดถ้าเป็นวัวเล็กก็ผมใช้ ขวดหนึ่งก็ได้ประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะครับราดหลังตัวนี้ก็ใช้ได้ในกรณีที่เราฉีดยาไม่เป็นนะครับนะแต่ในกรณีที่ฉีดเป็นผมแนะนำตัวนี้นะครับ ไอโวแม็ก เอฟ ตัวนี้เป็นยาถ่ายพยาธิภายนอกและภายในจากนอกนะครับเป็นยาชั้นดีเลยตัวนี้นะมีหลายคอกหลายท่านที่ฉีดป้องกันเลยนะครับฉีดคือบางท่านก็วางเป็นประจำอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยพอโรคมันระบาดมาใกล้ก็ฉีดป้องกันเลยนะครับแต่ผมยังไม่ได้ฉีดนะครับเพราะว่าผมใช้ลาดหลังตัวนี้ไปก่อนแล้วขอเว้นระยะสักระยะหนึ่งนะครับเมื่อเขาติดเบื้องต้น เราสังเกตตุ่มนะครับหลายท่านศึกษาแล้วว่ามันมันใช่แล้วแหละน่าจะใช่แล้วตุ่มสองตุ่มเกิดขึ้นแล้วให้รีบเลยนะครับให้รีบใช้ ตัวนี้เป็นคอเฟมิลามีน ผมเรียกถูกไหมเนี่ย คอเฟ นิรามีนถูกนะครับหรือยาแก้แพ้ของคนนั่นเองนะ ถ้าเป็นวัวสาวผมใช้สามเม็ด เช้าสามเม็ด เย็นสามเม็ดแล้วแต่ความสามารถว่าใครจะให้มันกินได้ยังไงผสมอาหารข้นรำหรือว่าผลไม้กล้วยก็แล้วแต่ บวกยาเขียวใบโพสิบเม็ดนะครับไม่เกินสองวันครับหายเนี่ยถ้าถ้าดูออกแล้วเป็นรู้ว่ามันเป็นเบื้องต้นนะหายถ้าเป็นเออถ้ายังไม่หายอาการมันยังเดินอยู่มีอาการเจ็บข้อเจ็บขาอ่าย่างหานกระเพกแค่แค่แค่ใช้ตัวนี้ออกซี่นะครับขนาดและปริมาณการใช้อยู่ในสลากสลากภาษาไทยมีนะครับออกซี่ตัวนี้อ่าเป็นยาปฏิชีวนะที่ไม่มีสเตียรอยด์สามารถฉีดได้ในวัวท้องด้วยนะครับนะแก้บวมแก้อะไรต่างๆต้านเชื้อแบคทีเรียนะครับแกมบวกแกมลบอะไรต่างๆได้หมดถ้ามีไข้สังเกตวัวมีไข้อย่างไรปลอดเสียบดากเลยนะ ก็ได้นะครับแต่ถ้ามีความชำนาญหน่อยลูบหูนะลูบหูเลยนะครับลูบหูก็จะรู้ว่ามีไข้ นะบลูตาซิลนะครับฉีดลดไข้นะครับแต่ ที่ผมดูแลสุขภาพวัวเป็นประจำ อย่าลืมว่าทุกครั้งที่ฉีดอะไรก็ตามผมจะตามด้วย วิตามินนะครับวิตามินรวม เอ ดี สาม อี นอกจากจะให้เลียเป็นแบบผงให้กินแล้วยังมีแบบฉีดอีกนะครับของผมเป็นวัวลูกผสมนะครับราคาอาจจะไม่ แพงเวอร์วังอลังการเป็นหลักแสนหลักล้านแต่ผมก็ดูแลให้เขา สุขภาพดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับผมฉีดบูตาซิลตัวเนี้ย ยี่สิบ ซีซี ต่อวัวใหญ่หรือจะ overdose สักหน่อยก็ได้นะครับนะ ตัวเนี้ยมันจะไปกระตุ้นภูมิต้านทานต่างๆให้ทำงานได้ดีบูตาซิล นะครับเอ้ยไม่ขออภัยไม่ใช่บูตาซิลคาโตซานนะครับคาโตซานตัวเนี้ยถ้าเป็นวัวท้องก่อนคลอดฉีดก่อนหนึ่งเดือนก็จะคลอดง่ายวัวสาวก็คลอดง่ายมดลูกเข้าอู่เร็วนะครับช่วยหลายๆเรื่องเลยอันเนี้ยถ้าได้สามเดือนครั้งจะดีนะครับนะกับตัวเนี้ยถ้าฉีดเป็นประจำนะครับหนึ่ง สองเนี้ย นะนอกนั้นเป็นยารักษา นะครับผมก็คงพูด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 มาได้ตามที่ผมรู้อาจจะน้อยนิดแต่ผมหวังว่าในภาวะแบบเนี้ยมันจะช่วยให้กับ พี่น้องเกษตรกรหรือว่าคนที่สนใจหรือว่าคนที่อยากรู้เนี่ย ไปแก้ไขไปป้องกันวัวของท่านหรือว่าสัตว์เลี้ยงของท่าน นะครับรวมถึงท่านที่เป็นแล้วนำไปปรับใช้หรือว่า นำไปเพิ่มเติมหรือนำไปบอกต่อก็ได้ นะครับก็หวังว่า ทุกท่านนั้น ก็ ขอไป <laughs> ก็หวังว่าก็คิดว่านะครับทุกท่านนั้นคงจะ ได้รับรู้รับทราบถึงแนวทางการ การเลี้ยงวัวของของผมแล้วก็นำไปปรับใช้ได้ไม่มากก็น้อยนะครับนะก็สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านนั้น วัวของทุกท่านนั้นจงปลอดภัยปลอดโรคนะครับแล้วก็กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วขอให้คนเลี้ยงวัวทุกท่านจงเจริญจงร่ำรวยลืมตาอ้าปากได้ไม่มีหนี้มีสินได้ทุกๆคนเลยนะครับรวมถึงขอให้ประเทศไทยนั้นปราศจากโควิด <laughs> นะครับเพราะว่า ประเทศไทยอยากเปิดเทอมอยาก จัดการเรียนการสอนผมในฐานะบุคลากรทางการศึกษานะครับก็อยากให้เปิดเทอมให้เร็วที่สุดนะครับโดยไม่มีโรคไม่มีความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นนะครับขอทุกท่านโชคดีครับผมขอบคุณมากครับที่รับชม อ๋อเพิ่มเติมเพิ่มเติมครับเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่า ไอโวแม็ก เอฟ เนี่ยยาถ่ายพยาธิภายในภายนอกเนี่ย ไม่มีผลกับวัวท้องนะครับสามารถฉีดได้ ในกรณีที่มีหลายคนบอกว่า ถ้าวัวท้องเนี่ยไปฉีดถ่ายพยาธิเดี๋ยวแท้งนะนะเดี๋ยวลูกออกมานะเนี่ยอะไรประมาณนี้ อ่าไม่ใช่นะครับตามที่ผมไปศึกษามาแล้วก็ได้ถามหมอมาหลายๆท่านนะครับเขาบอกว่าที่มันแท้งนะเพราะว่ามันดิ้น เวลามันท้องนะซอง operation หรือซองปฏิบัติการเนี่ยมันไม่ดี อ่าไม่มีระบบป้องกันนะมันก็เลยเกิดการกระแทกกระทบกระทั่งจนทำให้เกิดการแท้ง นะครับสรุปก็คือ ฉีดได้ในวัวท้องครับผมเพิ่มเติมให้ครับ